สิ่งที่ทางผู้ก่อตั้งวิทยาลัยเชียงรายก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อินท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จินตนาจันเจริญได้กรุณาเล่าให้เราฟังนั้น เป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่ง ผม ไม่ได้เป็นข้าราชการนะฮะตอนนี้ก็เป็นรับเงินบำนาญแต่ผมลาออกตั้งแต่ตอนอายุห้าสิบ พอเราทิ้งความมั่นคงไป เราต้องอยู่ให้ได้กับปัญญากับฝีมือเพราะจะถูกตรวจสอบอยู่ตลอด ฉะนั้นการที่จะต่อสัญญาปีต่อปีจนกระทั่งไปเป็นทุกห้าปีนั้นเป็นฝีมืออย่างยิ่ง เวลาถ้าการพูดถึง พี ดี ซี เอ พูดแค่ติดปากจำเขามาพูด แต่ที่ท่านอาจารย์ดอกเตอร์อินพูดคือถ้าเช็คไม่ผ่านก็คือ เจ๊งกันวันนั้น เพราะฉะนั้น พี ดี ซี เอ นี้คือชีวิต และมันทำให้เราจะต้องคิด อย่าง ที่ว่าชัดเจน เป็นปัญญาขั้นสูงสุดนะครับก็คือการเอาชีวิตให้รอดล้มแล้วลุกให้เร็ว ซึ่งเป็นการเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ สิ่งที่ท่านได้เล่าให้ฟังนั้นผมขอขออนุญาตท่านก่อนนะครับว่าผมจะไปวางไว้บน YouTube เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเรา ชาววิทยาลัยชุมชนได้ยินหัวอกจากภาคการศึกษาเอกชน ซึ่งถือว่ารัฐไม่เหลียวแลต้องขออนุญาตใช้คำนี้เนาะใช้มาตรฐานเดียวกัน แต่ท่านกล้าเอาวงจร พี ดี ซี เอ มาด้วยคำพูดขออนุญาตยืมคำพูดท่านอธิการบดีว่ามาเช็คผม อะไรที่บอกให้ผมปรับแล้วผมไม่ปรับ คุณเอาผมออกเลย ซึ่งตรงจุดนี้วงจร พี ดี ซี เอ ของราชการไม่เคยไปถึงจุดนั้นฮะ ออมเปาะออมป๋อย ใช้คำนี้เนาะ